สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราลงจากพระเจดีย์มหาชัยมงคลนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะออกไปเส้นหนองพอกโพนทองนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดูสวยงามนะคะเพื่อนๆ ถนนสวยมากๆค่ะ ก็ประมาณห้ากิโลนะคะเพื่อนๆ เส้นนี้นะคะ อันนี้เราลงแล้วนะคะ ทางลงนะคะ ก็จะลงลงภูเขาเลยค่ะ เนินภูเขาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชาวบ้านขึ้นมาหาของของป่านะคะ ตรงนี้จะเป็นเขต เขาเรียกอะไรนะ เป็นเขตอ่า ป่าสงวนนะคะเพื่อนๆ เป็นเขตป่าสงวนอยู่นะ ถ้าไปถึงหนองพอกจะสิบสามกิโลนะคะ ขวามือจะเป็นอ่าอ่างเก็บน้ำห้วยพุเตยนะคะเพื่อนๆไปแล้วไปแล้ว เนี่ยลงไปแล้วนะคะ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วก็ถนนก็คดเคี้ยวดีมากๆค่ะ ถนนสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ถนนสวย ถนนสวยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาก็จะมีชาวบ้านนะคะ ก็มาทำอ่าปลูกบ้านแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ปลูกบ้านอยู่ตรงไร่สวนแล้วนะคะ ไม่ต้องเดินทางนะคะ ตื่นขึ้นมาก็สามารถทำงานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าเขตหมู่บ้านแล้วซ้ายขวาก็จะมีการขายของนะคะเพื่อนๆ ขายเปิดร้านอาหารส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหาร ก็จะปลูกสตรอเบอรี่ปลูกกาแฟร้านกาแฟเนี่ยนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟแต่ว่าก็ปิดไปหลายร้านเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะละสีขาวๆตรงนี้ก็เหมือนก็จะปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นช่วง high season ที่คนมาเที่ยวเนาะเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นานๆของเราก็มาทีนี่ค่ะขวามือก็ยังน่าจะเปิดอยู่ แต่น่าจะเปิดเป็นเสาร์อาทิตย์อ้าวเขาเขียนติดป้ายว่าขายบ้าน ขายบ้านกับขายไร่ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นทำร้านกาแฟปลูกบ้านสวยปลาเผาตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟแต่ก็ไม่มีนะเพื่อนๆ เหมือนทำไว้แต่ก็เป็นร้างไปนะคะ บางร้านก็ยังขายอยู่นะคะ ร้านก็ยังขายอยู่ก็มีนะคะ เนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ บางร้านก็ยังเปิดอยู่ค่ะ ร้านที่สู้ก็สู้ได้ก็จะมีน้อยๆร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านผาไม้งามตัวนี้เราก็เคยเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ ถึงไอ้นี่แล้วนะคะ ถึงถนนใหญ่แล้ว เลิงนกทาไปซ้ายมือหนองพอกขวามือนะคะ นี่ประตูซุ้มเข้าไปเจดีย์พระชัยมงคลนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ